เฮ้ยเอาเรื่อง เฮ้ยไอ้นี่เอาเรื่องเลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผม Zhevass และก็รายการ อะไรดีวะ จำครอบครัวที่มาเยี่ยมผมได้หรือเปล่านี่ครับ หลังจากนั้นเขาก็ส่งของมาให้ผมเนี่ย แล้วทีนี้ รู้สึกว่าจะมีคนรู้นะครับมันมีมาอีกนะครับ เยอะเลยนะครับ อันนี้รู้สึกจะเป็นสาหร่ายนะครับ Seasoned Seaweed วาซาบิ flavor สาหร่าย กรอบปรุงรสวาซาบิ Seasoned Seaweed นะครับ เป็นแบบนี้ ไปมันแยงไปหรือเปล่าฮะ อันนี้ เกรดแลนด์ขนมพันสาหร่ายรสวาซาบิ วาซาบิสองอย่างแล้วนะ นี่กะให้ผมขึ้นจมูกใช่ไหม หรือยังไงโอเคหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ เกรดแลนด์นะครับ ภาษาญี่ปุ่นมิซุโฮะแบรนด์ฮะรสวาซาบิ เดี๋ยวเราจะลองไปทีละอย่างนะครับอันนี้ญี่ปุ่นจ๋าเลยมีภาษาไทยไหมเนี่ย โอเคมีเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อิคะเต็งไดโอตรามารุอิสุ ปลาหมึกชุบแป้งทอด มีปลาหมึกชุบแป้งทอด ในญี่ปุ่นมีปลาหมึกชุบแป้งทอดแบบนี้ขายด้วยเลยนี่ โอเคนี่แบบนี้แบบนี้แบบนี้Japanese scallop fringers เหรอ Seasoned scallop fringe หอยเชลล์อบแห้งปรุงรสตามารุอิสุเอ้ยเดียวกันตาเดียวกันหรือเปล่าวะ โอเคตาเดียวกันเลยนะครับนี่ อันนี้เป็นปลาหมึกนะครับอันนี้หอยเชลล์สิอันนี้ปลาหมึกสาหร่ายก่อนดีกว่านี่ครับกรรไกรล่ะกรรไกร ปกติผมเป็นคนไม่ห่างกรรไกรนะครับเพราะว่ามันอยู่ตรงนี้ แหมจะเล่นมุกแต่ตัวเองมีเมียซะแล้ว ได้กี่ชิ้นมั้ยเนี่ย1 2 3 4 5 6 6ชิ้นกี่บาทผมไม่รู้เนี่ย แต่เหมือนมันจะหนาๆกว่านะถ้าสาหร่ายบ้านเราออกจะบางๆนะครับ ดูชื่อแบรนด์นะแต่กี้ <laughs> โอเคไม่เป็นไรมา ทำไมกลิ่นมันทะลุถุงวะ ไม่ใช่กลิ่นวาซาบินะกลิ่นสาหร่าย เหนียวเหนียวแฮะ ไม่แห้งเหมือนสาหร่าย ตามบ้านเราเนี่ยออกจะเหนียวเหนียว โอเคได้กี่แผ่น วู้ได้หลายแผ่นเลย ไม่ต่ำกว่า3 4 5 6โว้ได้หลายแผ่นหลายแผ่นมากเลยครับนี่ น่าจะ4แผ่นนะโอเค ไม่มีความกรอบแล้ว ไหนวาซาบิ ไหนวาซาบิ ไม่มีวาซาบิแล้วมีนิดนึงมีนิดนึง เดี๋ยวนะ สาหร่ายอบกรอบปรุงรสวาซาบิ ไม่กรอบ <laughs> อาจจะเป็นของ import นะครับมันก็เลยไม่กรอบ ผมว่าเอาไปทำกับข้าวน่าจะดีกว่านะ มีรสวาซาบิปลายๆนะครับ ไม่เยอะมาก โอเค อร่อยแล้ว ถ้ากรอบมากกว่านี้แล้วก็มีรสวาซาบิมากกว่านี้นะครับ อาจจะได้เต็ม10แต่อันนี้ ก็มันไม่กรอบอะ จะให้ทำไง <laughs> โอเคอันต่อไป แพ็กเกจจิ้งประมาณนี้นะครับนี่ ฮะโอเคมันจะวาซาบิขนาดตะกี้หรือเปล่าเนี่ยไอ้ตะกี้ ไอ้นี่กรอบ กรอบหนักมากด้วย เฮ้ยเอาเรื่อง เฮ้ยไอ้นี่เอาเรื่องเลย ขึ้นขึ้นขึ้นจริงขึ้นจริงขึ้นจริงตะกี้ไม่ได้เตรียมตัวเอาใหม่เอาใหม่ คราวนี้เตรียมตัวละ ขึ้น ขึ้นขึ้นเลยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อร่อยอร่อยอร่อย เยี่ยมไอ้นี่10นะครับ สำหรับ อันนี้ไม่ดีนะครับ สำหรับคนที่ชอบ เครื่องดื่มเนี่ยแบบพวกชาเขียวอะไรแบบนี้ ชาเขียวมีฟองอ่ะ น้ำเฉาก๊วยอ่ะ <laughs> ว่ามันนู่นไหม ต่อมานะครับ ปลาหมึกทอดกรอบ กินปลาหมึกที่คุ้นเคย ทำไมกินเหมือนปลาเค็ม มันจะกรอบไหม ไม่น่าจะกรอบแล้วเนี่ย <laughs> ไม่น่าจะกรอบแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องเอาไปใส่หม้อทอดลมร้อนหรือเปล่ามันถึงจะกรอบเนี่ย นุ่มสนิท แต่มีวิธีทำให้มันกรอบปะวะไม่มี ผมว่าต้องเอาไปเวฟอ่ะ จริง โอเคอย่างสุดท้ายนะครับ หอยเชลล์ โอเค หอยเชลล์มันจะเป็นยังไง แม่งหล่น <laughs> คิดว่าไม่น่าจะกรอบนะครับน่าจะเหมือนปลาหมึกตะเกีย เหมือนปลาหมึกเต่าทอง แต่เหนียวกว่า ผมว่าเอาไปทำกับข้าวน่าจะอร่อยนะ ทั้งปลาหมึกเด็ดปลาหมึกไม่ได้ดิปลาหมึกแม่งชุบแป้งมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองคืนชีพให้มันดูนะครับ เผื่อมันจะกินได้ โอเคผมได้ทำการเอาพวกมันใส่หม้อทอดไปแล้วนะครับ แข็งขึ้นอยู่เฮ้ยถ้าใส่นานกว่านี้อีกนิดนึงน่าจะโอเคนะแต่ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าเซิร์ฟแค่นี้ก่อน ดีกว่าเดิม รสดีกว่าเดิมด้วย อันนี้ผมเอาใส่อุณหภูมิ200แค่2นาทีนะครับ น่าจะใส่สัก5นาที จะเพราะว่าผมใส่รวมกันนะครับก็เลยเอาแค่2ก่อนโอเคใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ต้องใส่เพิ่มมันถึงจะกรอบ หอยก็รู้สึกจะ มีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับ เริ่มมีเสียงกรอบ ใช้ได้ใช้ได้ อันสุดท้ายผมว่ากรอบแน่นอน น้ำลายฟง อันนี้ไม่ต้องสืบนะครับ แต่รสวาซาบิหายไป ไม่เหลือรสวาซาบิเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใช้ได้เยี่ยม โอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับ เต็มปากเลยว่ะ <laughs> ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็อร่อยดีนะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ part หน้าบาย สวัสดีครับเย้